โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่อง บังนูรูนโนหนึ่งกันอีกเช่นเคยทุกคนครับหน้าเกม Wild Bounty Showdown นะก็เจ้าเจ้าแบบนี้ Lucky Time ยังไม่ได้แจ้งกันเข้ามาทีทุกคนเดี๋ยวก่อนไปเข้าเล่นบางไงดูกลุ่มสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะเอออันนี้ก็เป็นกลุ่ม Lucky Time กลุ่ม Lucky Time ก็เป็นกลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตกแต่ต้องบอกว่าไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์ของแบบนี้ไม่ได้มีเสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนอกจากเป็นกลุ่มแจ้งเกมก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยใครเล่นเกมไหนใครแตกเกมไหนก็จะพามาโจกันแบบนี้ทุกคนนะใครมีเทคนิคดีๆก็จะพามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันเออก็ดีมันอยู่ที่ตรงนี้แหละดีกว่าเล่นคนเดียวเหงาๆด้วยใครจะเข้ากลุ่มก็ไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเดี๋ยวบังปักหมุดไว้ให้ตอนนี้คนนี้เล่น bet สามบาทแตกมา สองพันแปดร้อย เฮ้ยเอาดีๆนะเมื่อกี้เราไปเสียไอเปะมา เมื่อกี้บังไปเสียไอเปะมาสดสดร้อนร้อนสองหมื่น เคยยังไม่ได้ดูคลิปไปดูได้ที่ช่องเอียดิสวิตเซอร์แลนด์ เอ็กซ์ สี่ บอกเลยว่าสุดจัด ลัดบอกขนาดว่าวันเสาร์ที่เป็นวันของเราก็ยังไม่รอดทุกคนมารอบนี้ขอเติมสัก หนึ่งพัน แล้วกันทุกคนเห็นในกลุ่มก็แตกหนักมาเดี๋ยวขอมาตามหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราเล่นที่ bet สักเท่าไหร่ดี เรามีทุนอยู่ หนึ่งพัน เราเล่นสัก bet ห้าบาทก่อนแล้วกัน bet bet หกบาทแล้วกันเออมาดูกัน bet หกบาทแล้วกันทุกคนเดี๋ยวบังขอใจสุดแล้วกันนะขอใจสุดสิบทับสามสิบก่อนแล้วกันทุกคนมาดูว่ามันจะเข้าฟรีหรือว่ามีแตกนอกให้เราหรือเปล่านะสิบหมุนแรกกดแบบธรรมดาแล้วก็สามสิบต่อไปกดเทอร์โบขอสักสองรอบถ้ามันไม่เข้าฟรีเราซื้อ free spin รัวรัวปัง เออสี่สิบเอ็ดบาท ยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะทุกคนนะเมื่อวานบังเล่นไปแล้วหนึ่งรอบนะทุกคนนะเกมนี้แต่ว่าแตกมาไม่หนักเท่าไหร่ได้กำไรมา สองพัน เองนะเดี๋ยววันนี้ขอลองมาซ้ำอีกสักหน่อยแล้วกัน ยังไงเพื่อน วิสกี้วิสกี้อ่าเดี๋ยววิสกี้ไม่ลง <laughs> ขอกลับสักหมื่นพอเพื่อนขอปาฏิหาริย์ช่วยบังสักหมื่นพอเจ้านี้ขอกลับมาสักหมื่นหนึ่งพอทุกคน นะ โอ้โหไอเปะมันเครือจัดเลยโดนเอาหนักๆเลยบังทุกคนว่า ยังไงเพื่อนไหลๆไป อุ้ยไหลยังไงเพื่อนหมวกหนึ่ง เอ หนึ่งโอ้โหมันไม่ไหลให้วะได้มาแค่คูณสิบหกเองวะทุกคน โอเคได้มาหนึ่งร้อยสามสิบ ตอนนี้กำไรมาสองร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วนะตามไปเล่นไป <laughs> เกมนี้โอกาสแตกหนักแตกนอกหนักสูงเหมือนกันทุกคนแล้วถ้ามันไหลๆให้สักคูณหกสิบนี้ไปถึงคูณสามสิบสองอะไรแบบนี้ทุกคนแน่นอยู่นะ เออแน่นอยู่บอกไว้ก่อนเกมนี้นะ วันก่อนบางเห็น bet สี่บาทเพื่อนซื้อ bet สี่บาทแตกไปหมื่นกว่าแตกไปหมื่นพันทุกคนคิดดูแต่คูณไหลไปถึงสองร้อยห้าสิบกว่านะก็บอกบาง คูณไหลไปถึงสองร้อยห้าสิบหกทุกคนซื้อ bet สี่บาทแตกไปหมื่นกว่าคิดดูดิ โอ้โหอย่างอูดเลยทุกคนเกมนี้นะมีอยู่สองอย่างถ้ามันแตกคือแตกอูดเลย แต่ถ้ามันไม่แตกบอกเลยว่าเคลือโคตรเคลือเคลือเลย <laughs> เอารอบนี้มาเปลี่ยนมาเป็นเทอร์โบสามสิบรอบทุกคน มาดูว่าจะได้ดู free spin หรือเปล่า บังไม่เคยเข้าฟรีเลยนะทุกคนในเกมนี้นะเป็นเกมที่เข้าฟรียากมาก นะต้องซื้อวัดอย่างเดียวเลยทุกคนนะ มาดูกันวันเสาร์แบบนี้จะรอดหรือเปล่าเรา โกกลับมาสักหมื่นโพนี่อุ้ยอุ้ย ยังไงเพื่อนเลยเออเลยเออ ไอ้มันมาจบที่สิบหกตลอดเลยทุกคน เฮ้ยเหมือนมันล็อกไว้เลยว่ะมันจบแค่สิบหก ตลอดเลยอุ้ยมาแล้วลาว อุ้ยอุ้ยเพื่อนยังไงเพื่อนหมวกหนึ่ง เน้นเน้นมาแล้วลาวโอเค สองร้อยห้าสิบสี่บาท นี่เลยทุกคนตีเด็ดเกมนี้มันอยู่ที่แบบนี้แหละนะสามารถปั่นได้แล้วก็ซื้อได้ด้วยนะทุกคนนะแต่ถ้าปั่นแล้วแล้วไม่แตกเลยรับรองว่า ซื้อก่อนสักหนึ่งไม้ถ้าไม่จ่ายเลิก <laughs> ย้ายเกม ถ้าแบบนั้นถ้าแบบนั้นคือเครือแน่นอนทุกคนแต่ถ้าแบบนี้คือได้อยู่นะเอ้ยมันจ่ายข้างนอกดีอยู่ทุกคนนี้ดูตอนนี้คำอะไรมา มาแล้วลาวยังไงเพื่อนอุ้ยมีเกต่อเนื่องด้วย ปากหมวกหนึ่งโอ้ โอ้ยทุกคนดูถ้าหมวกหนึ่งลงเมื่อกี้น่าจะมีสักพันนะ โอ้โหถ้าคูณไปถึงสี่หกสิบสี่ทุกคนคิดดูแล้วหมวกดูตอนนี้เดี๋ยวให้ดูก็ให้ดูเดี๋ยว นี่ดูตอนนี้เต็มเลยโอ้โห เฮ้ยไม่แน่ว่ามาดีอยู่ทุกคนยังไงเป็น scatter อีกตัวเดียวมันก็อีกคืออีกคืออีกคือ โอ้โหมาจนได้ เอ้ยเบโดกบาทมาดีแล้ว ยังไงเพื่อนเอาดีๆนะเอาดีๆนะ อาโมมามีเจงมานมาด้วยเพื่อนจะมานไม่มานมาดูกันไปพร้อมกันเลยอย่าเกลือนะเพื่อนก้าวฟรีแล้วอย่าเกลือนะ ว่าวไปหนึ่งดอก ว่าวไปสองดอก โอ้ยเพื่อนว่าวสามดอกแล้ว เฮ้ย อย่าบอกว่าไม่จ่ายนะเพื่อนนะ เอาจริงดิ เอาจริงดิ ให้แค่นี้จริงดิ โอ้โหเพื่อน แล้วจะเจอยังไงหมด เฮ้ยแล้วบางจะเจอยังไงหมดล่ะทุกคนแบบนี้สี่บาท สี่บาทแปดสิบสตางค์นะจะเจอยังไงหมดล่ะเพื่อน โอ้แตกนอกอย่างโอด เข้าฟรีทั้งที่จ่ายมาสี่บาท อายามเม็ดเลยกันปันนี้บาง แล้วเราจะชื่อดีไหมทุกคนถ้าเข้าฟรีแล้วมันจ่ายขนาดนี้ เออแตกนอกดูมันแตกนอกทุกคนยังไงปะดีคืออีคืออีคือ เออยังเพื่อนได้รู้อีกทีอีกทีเพื่อนโกตัวเดียวเพื่อนโกอีกตัวปลอบใจให้หน่อยปลอบใจให้หน่อยอาลามาเอ้ย โอ้โหมันแตกนอกให้ดูแต่ทุกคน โอ้โหแต่เข้าฟรีมันเจ็บใจจะเหลือเกินเพื่อนเอ้ย โอ้โหได้มาอีกสองร้อยกว่าบาททุกคน นี่ได้มาจากแตกนอกหมดเลย นี่กำไรเกือบหนึ่งเท่าแล้วแตกนอกมาเดี๋ยวบังโกปันอีกสักรอบเลยกันทุกคนเดี๋ยวค่อยซื้อ free spin เผื่อฟุกเข้าฟรีให้เรานะขออีกสักหนึ่งรอบเลยกัน บางว่ามันต้องเข้าฟรีให้อีกเอาแต่มันต้องมีแบบดอกปลอบใจเข้าฟรีแล้วก็ดอกปลอบใจให้ใจให้เราอะไรแบบนั้นเลยทุกคนมาดูจะมีหรือเปล่า นะหรือว่ามันจะหรือว่าบางจะคิดไปเอง รอดู นะรอดูว่าบางจะคิดไปเองหรือเปล่าอุ้ยไหลอีกแล้วว่ะทุกคนไหลอีกแล้วว่ะคิวหนึ่งอ่ะโถย แล้วดูแต่แตกนอกบ่อยมากเลยทุกคน แตกนอกบ่อยมากเลย น่ะนี่กำไรพันหนึ่งแล้วทุกคนแตกนอกอย่างเดียวเลยพันในเบรุก แต่เข้าฟรีไม่จ่ายวะเอ้ย เอ หนึ่ง อุ้ยขอ เอ หนึ่ง เพื่อน เค หนึ่ง ก็ได้ เอ หนึ่ง มายังไงเพื่อนเป็นวิทกี้มีด้วยยังไงปางยังไงเพื่อน โอเคมาแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ยพันอย่างโหดเลยว่ะทุกคน เพื่อนขอเข้าฟรีอีกสักทีดิจะได้รู้ว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายนะจะได้ตัดสินใจถูกว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ <laughs> ใช่ไหมทุกคนนะเราจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อ อุ้ยโอเคมีอันนี้ไหลต่อเนื่องด้วยวายสองเตียวเพื่อนผ่านมาอีกแล้วดูแต่ทุกคนลายนอก โอ้โห เอาเรื่องจัดเลยว่าลายนอกทุกคน ยังไงเพื่อนจะเข้าฟรีอีกหรือเปล่า โอเคมาทุกคนเทอร์โบอีกสามสิบรอบ ในเบโดบาทก่อนเบโดบาทเตะนอกดีอยู่ทุกคนนะแต่ free spin อย่างเครือเลย free spin อย่างกากเลย ขอลองอีกสักสามสิบรอบถ้าไม่มาเดี๋ยวเราซื้อเลยแต่เดี๋ยว ยังไงเพื่อนโอ้โห โอ้โห free spin ไม่มาแล้วอะทุกคน free spin ไม่มาแล้วอะ อุ้ยยังไงเพื่อน เออไหลไปไหลไปเพื่อน อาละมาสิบห้าบาท <laughs> เหมือนจะเยอะทุกคนแต่ถ้ามันคำนวณแค่สองสามแถวแรกนี่มันไม่มันไม่แพงทุกคนแล้วมันต้องลุ้นให้ไปถึงเนี่ยแถวหลังๆนี่มันจะเป็นแบบทัวร์คิดแพงมากเลย นะ โอ้ไม่เข้าฟรีให้เร็วอ่ะทุกคน ไม่ได้ลุ้น free spin เลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อแต่บังขอใช้สูตรของบังก่อนนะขอซื้อเช็คก่อนที่ bet ต่ำสุด บังขอซื้อเช็คที่ bet หนึ่งบาทก่อนนะดูว่ามันจะจ่ายหรือไม่จ่ายถ้ามันจ่ายเราขยับ bet ได้แต่ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวคิดกันอีกทีนึงว่ากันอีกทีนึงมาขอซื้อใน bet หนึ่งบาทก่อนก่อนที่จะซื้อ bet สูงๆทุกคนขอเพราะว่าเมื่อกี้ที่บังต้องทำแบบนี้เพราะว่าเข้าฟรีแล้วมันจ่ายมาสี่บาทเข้าใจไหมทุกคน เข้าฟรีแล้วมันจ่ายมาสี่บาท ก็เลยต้องเช็คกันก่อน ยังไงเพื่อน มาดูทุกคนว่าเราจะคืนทุนหรือเปล่าถ้าคืนทุนเราสามารถซื้อได้อุ้ยเน้นเน้นเพื่อนอุ้ยอุ้ยปากเออ ถ้าแบบนี้ขยับ bet ได้บอกไว้เลย เอ้ยเตะกว่าทุกคน bet หนึ่งบาทเอ้ยพอซื้อ free spin ได้ว่ะตอนเข้าฟรีไม่จ่าย ยังไงเพื่อนอีกสี่หมุนมีหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าปาก โอเค เฮ้ยเอาว่ะอย่างเอาว่ะ ยังไงเพื่อน เอ สอง อุ้ยเกเต็มระบบแล้ว J J เต็มระบบ A มา A มาเต็มระบบยังไงเปิดอีกทีโอ้โหไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลย bet หนึ่งบาทแต่ว่า <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ทุกคนเลยสามร้อยแปดสิบแปดบาทเลยเราซื้อไปที่เจ็ดสิบห้าบาท นี่คิดเป็นเท่าตอนนี้คือสามร้อยแปดสิบแปดเท่าแล้วนะ ทำเป็นเล่นไปมาแล้วเราเพื่อนพา ยังไงเพื่อน A ต่อเนื่องปางยังไงเพื่อนมีอะไรต่อปาง เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเกือบห้าร้อยเท่าแล้วนะ นะเกือบห้าร้อยเท่าแล้วนะทุกคนอีกสองหมุนยังไง ยังไม่จบเพื่อนปางยังไงเพื่อน โอเค สุดท้าย ไม่เต็มแล้วโอเคโอ้ยได้อยู่ว่ะถ้าแบบนี้ ขยับเบ็ดได้เลยเพื่อนมาดูกันตีเด็ดอยู่ที่ไม้นี้สี่ร้อยยี่สิบเก้าเท่า สองพันสองร้อยห้าสิบบาทเราเตหน้าทัก มารอดูอะไรกันนะ เย็นเย็นเพื่อนอู้เข้าฟรี <laughs> เขาเรียกว่าดอกตกกลาง ซื้อ free spin เสร็จยาเพิ่งทำอะไรกดปันไปโคนมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนมาดูมันจะจ่ายหรือเปล่าเพื่อน bet สามสิบนะเพื่อนนะอย่าว่าโอเคมาเรียกดอกได้ผางสองร้อยสี่สิบเกหนึ่งโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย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 มาว่ะ ดอกปลอบใจหรือเปล่า ฮะดอกปลอบใจหรือเปล่าเพื่อนอย่าว่าว่าจะเรียกว่าปล่อยเป็นเรื่องของบางโพอ่าแล้วแล้ว เฮ้ย โอ้โหรัวรัว รัวรัว หมาเอ้ยหมาจุดตาย จบเลวลาวยังไงเพื่อนโอ้โห เข้าฟรี bet สามสิบ สามร้อยหกสิบบาทถ้วน ได้ ในเมื่อเข้าฟรีแล้วมันไม่จ่ายแต่เราซื้อแล้วมันแตก จัดไปอย่าให้เสีย มาดูไม้นี้อย่ากระพริบตายังไงเพื่อนอีกคืออีกคืออโมมามานมานเพื่อนจะมานไม่มานมาดูกันไปพร้อมกันเลยเอาดีๆนะ เพื่อนนะนะ อย่าว้าวแต่เพื่อนใจไม่ดีใจไม่ดีเลย เตะเป็นวาย มีหมวกสวย เคอู้หูเพื่อนเอ้ยตะกี้หนึ่งลงเออเกสองลงนะเมื่อกี้นะ โอเคแปดร้อยห้าสิบสองบาทอีกเจ็ดหมุนทุกคน ขอแน่นๆ ขอแน่นๆดอกเดียวเลิกเลย โอเคเฮ้ยเลยว่ะหมวกอาลามมาเอ้ยโอเคตอนนี้ได้มาพันห้าแล้วทุกคน มาดูจะคืนทุนหรือเปล่าอย่าเพิ่งไปตามหากำไรขอคืนทุนก่อน <laughs> อย่าเพิ่งตามหากำไรขอคืนทุนก่อน เพื่อนอีกสี่หมุนอย่าว้าว อุ้ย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 ยังไงเพื่อนมีเอมีเอมีเอเพื่อนขอเกสอง เกสองเต็มระบบมาดูดอกนี้ก่อนเป็นยังไงเพื่อนอีกคืออีกคือเปล่า อู้เปล่าอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยบังไม่ได้ฝันไป เฮ้ยบังไม่ได้ฝันไปทุกคนเฮ้ยเฮ้ย บังไม่ได้ฝันไปตบหน้าตัวเองยังเจ็บอยู่ตบหน้าตัวเองยังเจ็บอยู่โอ้ยเฮ้ยเพื่อน ทุนหนึ่งพันแต่หกหมื่นเฮ้ย โอ้ย โอ้ยทุกคนกี่เท่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคิดก่อนคิดก่อน หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสองพันเก้า เก้าร้อยห้าสิบสองบาทหารสามสิบ สองพันเท่าไอ้สัส สองพันเก้าสิบแปดเท่าสองพันเก้าสิบแปดเท่าแตกหนักสุดในชีวิตแล้วถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนถ้าคิดเป็นเท่าหนักสุดในชีวิตแล้วหกหมื่นสองพันกับทุนหนึ่งพันบาท โอ้โหเข้าฟรีไม่จ่ายเข้าฟรีสองไม้ไม่จ่ายซื้อไม้เลขเบ็ดหนึ่งบาทแตกสี่ร้อยกว่าเท่ามาไม้นี่ซื้อเบ็ดสามสิบแตกมาสองพันเท่า โอ้โห ตบหน้าตัวเองยังเจ็บอยู่บังไม่ได้ฝันไป โอ้โหทุกคนวันนี้ที่เราเสียไปไปสองหมื่นกลับมาสู่เกมเลยวันนี้พอแล้วถ้าแบบนี้ขอวันนี้วันเด็กขอพาลูกไปเที่ยวหน่อยลาวขอให้ความสุขกับลูกและขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขบังว่าบังมีความสุขสุดๆเลยวันนี้เป็นวันเด็กด้วยนะทุกคนโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บังกันด้วยสำหรับคลิปนี้บังขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆบังรักทุกคนนะครับวาจี โอ้โหอะไรกันวะเนี่ยฉันไม่ได้ฝันไปโอ้โห